สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแก้รูบิกกัน แต่วันนี้เราจะจับเวลา โอเค
ตรงนี้สิยายจะฟ้อง
เพราะปกติเราเล่นไม่ค่อยเป็น เราตอนนี้เราเล่นเริ่มเป็นละ แล้วเราเปิดที่จับเวลาก่อน นี่เปิดละนี่ได้ละ อ่าเดี๋ยวเราขยับกล้องก่อน นี่เดี๋ยวเราจะทำมั่วก่อน ถ้าใครอยากให้สอนก็พิมพ์มาได้เลย โอเค นี่ เริ่มละอ่ะ มา เดี๋ยวเราจะวางมันไม่ได้อะวางไว้ไหนดี อ่ะนี่วางไว้นี่ โอเค สามสองหนึ่งเริ่ม อึ๊บ นี่ ไอ้ มองไม่เห็นมองไม่เห็น เราเพิ่งเริ่มเล่นรูบิกเองเล่นไม่นานมาก บางครั้งก็ได้ห้านาที เล่นไม่ค่อยเป็น เราก็ฝึกเล่นจนกว่าจะเล่นได้ คุยนั่นแหละเพีย นี่ลงมาแล้ว
เดี๋ยวตกหัว
ไอ้กล้องเอียง ไปซื้อตากล้องเอ้ย ที่วางกล้องใหม่แล้วมั้ง ที่วางกล้องมันไม่ได้ อ่ะนี่เรียบร้อยชั้นหนึ่ง ผ่านไปแล้วศูนย์นาที ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะ วันนี้เราจะต้องทำเวลาให้ได้สองหรือสามนาทีเนี่ยปกติเราเล่นห้านาที เวลาเราแข่งกับพ่อเราจะได้ชอบได้เดี๋ยว ชนะก่อน เดี๋ยวเนี้ย มา นี่นี่ละ เมื่อไหร่จะได้เนี่ยมันชอบติดตรงเนี้ย นี่ยังไม่ได้เลย <laughs> นี่ยังไม่ได้เลยนี่แปลว่าอะไร โอ้ยเมื่อไหร่จะได้ ฉันรอมานานแล้วนะเออนี่ได้ละ คนตอนแรกจะสอนแต่ จะมาเล่นรูบิกให้ดูกันดีกว่า <laughs> เริ่มใกล้ความใกล้เสร็จละ ปันออกไป ออกไปออกไป ด้วย เฮ้ย